สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ พบกับคุณครูกิ่งฟ้าค่ะ วันนี้คุณครูกิ่งฟ้าจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ เรื่องเอ่อการวัดและ เรขาคณิตสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนไปหน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่สี่ใช่ไหมคะ อาทิตย์นี้เดี๋ยวคุณครูกิ่งจะมาสอนหน้าที่ห้านะคะ ทุกคนเปิดไป โอเค เมื่อเด็กๆเปิดมาหน้าที่ห้าแล้วใช่ไหมคะ เขาถามว่าอันไหนที่มีความสูงเท่ากัน แล้วให้เขียนวงกลมนะคะ ล้อมรอบภาพของเล่นที่มีความสูงเท่ากัน อ่า เด็กผู้ชายคนนี้นะคะเขากำลังคิดอยู่ว่าหุ่นยนต์ตัวไหนนะมีความสูงเท่ากันนะคะ นี่ อ้าว ข้อแรกเลยนะ หุ่นยนต์ตัวไหนสูงเท่ากันนะคะ เด็กๆคิดว่าหุ่นยนต์ตัวไหนคะที่มีความสูงเท่ากันเอ่ย อืม ใช่แล้วค่ะ หุ่นยนต์ตัวที่หนึ่งและตัวที่สองมีความสูงเท่ากันใช่ไหมคะ ก็ให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบภาพที่มีความสูงเท่ากันค่ะ อ่า วงเลยนะ ปิ๊ง ชุบ เสร็จแล้วนะคะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะสำหรับข้อนี้ อ่ะ ข้อต่อไปเด็กผู้หญิง เขาถามว่าตุ๊กตาตัวไหนมีความสูงเท่ากัน สีชมพู สีน้ำตาลอ่อน แล้วก็สีน้ำตาลเข้ม เด็กๆคิดว่าตัวไหนมีความสูงเท่ากันคะ หนึ่ง ติ๊กตอก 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 อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ ตัวสีชมพูใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวสีน้ำตาลมีความสูงเท่ากัน แล้วก็วงกลมเลย ง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ สำหรับหน้าที่ห้าก็เสร็จแล้ว ต่อไปเราไปดูหน้าที่ สองกันค่ะ หน้าที่สองเขาถามว่า อะไรคะ หน้าที่สอง เออหน้าที่หกเนาะ หน้าที่หก หน้าที่หกเขาถามว่าหนักกว่าเบากว่านะคะ สนทนาและร่วมกันเปรียบเทียบและ ติ๊กเครื่องหมายถูกในวงกลมนะคะ ในวงกลมนี้เลย ว่าสิ่งของไหนที่มี น้ำหนักมากกว่ากันนะคะ เด็กๆก็สังเกตเลยเด็กผู้ชายคนนี้เขาถืออยู่ใช่ไหมคะ ถ้าน้ำหนักมันมากกว่าใช่ไหม น้ำหนักอันไหนมันมากกว่ากัน เด็กผู้ชายคนนี้เขาก็จะอะไรคะ เอนไปฝั่งนู้นมากกว่าใช่ไหมคะ เด็กๆรู้คำตอบหรือยังเอ่ย ติ๊กติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องค่ะ รถคันสีน้ำตาลใช่ไหมคะมีความเอ่อมีน้ำหนักมากกว่ากัน ดังนั้นเราก็ ติ๊ก รถของเล่นไม้นะคะมีน้ำหนักที่ หนักกว่ารถ สีแดงคันนี้นะคะ ของเล่นพลาสติกติ๊กเลยค่ะตึ๊บ เสร็จแล้วง่ายไหมคะง่ายมากเลย ต่อไป เรามาดูข้อนี้กันเขาบอกว่าให้ติ๊ก ถูกในวงกลมสิ่งของที่มีน้ำหนักเบากว่ากันตุ๊กตาปูนพลาส เอ่อตุ๊กตาปูนใช่ไหมคะปา พลาสเตอร์ใช่ไหมคะ กับตุ๊กตาผ้า อันไหนมันมีน้ำหนักที่เบากว่ากัน ระหว่างตุ๊กตาผ้าตัวนี้กับตุ๊กตาปูน อืมถูกต้องค่ะอันไหนที่มีน้ำหนักเบาใช่ไหมคะ มันก็จะอยู่สูงกว่าอันที่มันมีน้ำหนักต่ำ เอ่อมือของเด็กชายที่มี ความต่ำกว่าใช่ไหมแล้วก็ติ๊กเครื่องหมาย ถูกเลยในสิ่งของที่เบากว่าก็คือ ติ๊ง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  ตุ๊กตาสีเทานั่นเองจุ๊บเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าที่หกก็เสร็จแล้ว โอ้ง่ายมากง่ายมากนะคะ ต่อไปมาดูหน้าที่เจ็ดนะคะ หน้าที่เจ็ดเป็นการชั่ง ผลไม้ ชั่งผลไม้แล้วให้เขียนวงกลมล้อมรอบผลไม้ที่มีน้ำหนัก น้ำหนักนะคะมากที่สุดนะ หนักกว่ากันนะระหว่างสับปะรดกับแตงโมนะคะเด็กๆคิดว่าระหว่างสับปะรดกับแตงโมใครมีน้ำหนักมากกว่ากันคะ คุณครูกิ่งให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ติ๊ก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 โอเคเก่งมากค่ะเด็กๆน้ำหนักที่ มากกว่ากันนั่นก็คือแตงโมนั่นเองค่ะแล้วก็วงกลมเลย ชุบเสร็จแล้ว ใครถูกบ้างเอ่ยโอ้เก่งมากเลยนะคะต่อไปเรามาดู ข้อนี้ก็เหมือนกัน แต่ว่าเขาถามว่าอันไหนที่มีน้ำหนักเบากว่ากัน ระหว่างส้มกับ ผลไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าอะไรคะสับปะรดเอ่อสตรอเบอรี่เนาะสตรอเบอรี่อันไหนมีน้ำหนักที่เบากว่ากันคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักถูกต้องค่ะสตรอเบอรี่จะมีน้ำหนัก เบากว่าสับปะรดนะคะ โอ้เสร็จแล้ว หน้าที่เจ็ดเสร็จไปแล้วนะอย่างรวดเร็วนะคะ ต่อไปเราไปดูหน้าที่ แปดกันค่ะหน้าที่แปด หน้าที่แปดเขาถามอะไรเอ่ย เขาถามว่า หนักเท่าไหร่โอ้ หนักเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ใช่ไหมคะให้เด็กๆทุกคนนะคะนับจำนวนลูกแก้วที่แทนค่าน้ำหนักสิ่งของและเขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลขในช่องสี่เหลี่ยมตามจำนวนลูกแก้วนั้น มานับช่วยกันนะ ชุบ โอเค พร้อมจะนับกับครูกิ่งหรือยังคะ นับจำนวนลูกแก้วที่แทนค่าน้ำหนักสิ่งของและเขียนวงกลมล้อมรอบตัวเลข ในช่องสี่เหลี่ยมตามจำนวนลูกแก้วนะคะ อ่ะเรามานับกัน นับ ลูกแก้วอันที่หนึ่ง สองแล้วก็สามแสดงว่าลูกแก้ว มีทั้งหมดกี่ลูกคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าข้อไหนเอ่ย ข้อ สีเขียวนี้นะคะแล้วก็วงกลมเลย วงกลม ตัวเลขสามนี้นะคะพอลูกแก้วเรานับได้สามใช่ไหมคะเรานับได้สามแล้วก็วงกลมเลขสาม ต่อไปมาดูข้อนี้กัน แต่ครูกิ่งซูมไม่เห็นชัดๆเลยนะ โอเคเห็นชัดแจ๋วเลย เรามานับลูกแก้วพร้อมๆกันเลยค่ะ นับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ สี่อ่ะลูกแก้ว ที่อยู่ในข้อนี้มีทั้งหมดกี่ลูกคะ อ่าถูกต้องค่ะมีทั้งหมดสี่ลูกแล้วก็วงกลมเลขสี่เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะต่อไปมาดูข้อนี้กัน ลูกแก้วมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยถ้าแทน น้ำหนักของกรรไกรชนิดนี้นะคะ นับไปหนึ่ง สองสามสี่แล้วก็ห้า แสดงว่าน้ำหนักของกรรไกรนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ ห้านะคะ โอเคเสร็จแล้วง่ายไหมคะสำหรับหน้าที่แปด โอ้ง่ายมากเลยนะคะต่อไปเราจะไปดูหน้าที่ เก้านะคะข้อสุดท้ายแล้ว ข้อสุดท้ายของเราในวันนี้เขาถามว่าหนักเท่ากัน อันไหนที่มีน้ำหนักเท่ากันบ้างนะคะ อันเนี้ย คือตัวแทนคือเท่ากับนะคะ เท่ากับหรือเท่ากันนั่นเองนะคะเนี่ยมันเท่ากันเห็นไหมตัวอย่างเนี่ย ถ้ามันอยู่ระดับเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือน้ำหนักเท่ากัน แต่ถ้ามันเอ็นไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งคืออ่าฝั่งนี้มันต้องหนักกว่าฝั่งนี้ หรือฝั่งนี้มันเบากว่าฝั่งนี้นะคะ เหมือนข้อที่ผ่านๆมาที่เราดูนะคะ มาดูข้อนี้กันให้เขียนติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมของไม้บล็อกที่หนักกว่ากัน อันไหนนะที่มีน้ำหนัก หนักกว่ากันนะคะ อันไหนแน่